สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะวันนี้จอมตั้งใจเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศแปลงที่ดินแบ่งขายผ่อนได้วังกระโจมนครนายกให้คุณลูกค้าดูภาพอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ดินแบ่งขายผ่อนได้ที่วังกระโจมของเรา เดิมทีที่เรากำหนดไว้ว่าวันที่ 16 มกรานี้เรามีโปรโมชั่นดีๆขายราคาเท่ากันทุกตารางวาคือทุกแปลงอยู่ที่ 4,900 บาทต่อตารางวาและคุณลูกค้าจองเพียง 30,000 บาทในวันที่ 16 นี้ค่ะคุณลูกค้า แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้มีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนาโควิด -19 นะคะคุณลูกค้าค่ะ ช่วงนี้มีสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือว่าช่วงโควิดนะคะทำให้คุณลูกค้าหลายท่านอาจจะกังวลเรื่องการเดินทางกังวลเรื่องสถานที่ไม่กล้าเข้ามาณสถานที่นี้ซึ่งทางเราทราบดีค่ะทางเราก็เป็นห่วงลูกค้ามาก ตอนนี้ทางผู้ใหญ่ของบริษัทก็เลยให้นโยบายมาว่าคุณลูกค้าสามารถที่จะจองออนไลน์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคุณลูกค้าเข้ามาจองออนไลน์ได้นะคะเพราะว่าทุกแปลงคุณลูกค้าสบายใจได้เลยเนื่องจากว่าทุกแปลงค่ะคุณลูกค้าเราขายราคาเท่ากันอยู่แล้วค่ะนะคะทุกแปลงคุณลูกค้าจะซื้อแปลงไหนก็ได้ราคาที่ 4,900 บาทอยู่แล้วค่ะคุณลูกค้า แต่ละแปลงของคุณลูกค้าที่ซื้อที่จองนะคะรับรองว่าได้ที่แปลงสวยทำเลดีฮวงจุ้ยดีเหมือนกันทุกแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะแต่ละแปลงที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้านะคะคุณลูกค้าอย่างด้านขวามือตรงนี้เป็นฝั่งแปลงดีนะคะฝั่งซ้ายมือเป็นฝั่งแปลง E ไม่ว่าจะเป็นแปลง D หรือแปลง E คุณลูกค้าก็จะได้ถนนหน้าแปลงกว้างๆ9 เมตรเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนหน้าแปลง9 เมตรนะคะคุณลูกค้าค่ะเหมือนกันทุกแปลงนะคะแล้วก็แต่ละแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ แต่ละแปลงด้านหลังก็จะมีคูคลองรำรางส่งน้ำเหมือนกันทุกแปลงค่ะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณลูกค้าจะ เข้ามาจองด้วยตัวเองหรือว่าจองผ่านออนไลน์ของเราคุณลูกค้าท่านไหนที่เคยเข้ามาดูแปลงที่ดินแล้วคุณลูกค้าสามารถจองออนไลน์ได้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาดูแปลงที่ดินจริงแต่ว่าอยากจะจองไว้ก่อนก็สามารถจองออนไลน์ได้ค่ะคุณลูกค้าเพราะว่ารับรองว่าคุณลูกค้าซื้อที่วังกระโจมแล้วนะคะคุณลูกค้าจะต้องชอบทุกแปลงค่ะเพราะว่าแต่ละแปลงนะคะคุณลูกค้าราคาเท่ากัน 4,900 บาททุกตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วทุกแปลงก็จะมีรำรางคูคลองส่งน้ำเหมือนกันทุกแปลงด้านหน้าก็จะมีถนนกว้างๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะราคาเท่ากันคุณลูกค้าสบายใจได้จอมจะพาคุณลูกค้าไปดูด้านหลังแปลงของเรานะคะให้คุณลูกค้าดูหลายๆมุมนะคะเพื่อที่ว่าในเวลาที่คุณลูกค้าจองออนไลน์จะได้สบายใจว่าได้ที่ดีๆที่สวยๆนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวตามไปค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมเข้ามาอยู่ด้านหลังแปลงค่ะที่ดินผ่อนได้วังกระโจมค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตรงนี้ที่คุณลูกค้าเห็นบึงน้ำกว้างๆสระน้ำกว้างๆนี่ก็คือว่าเป็นบึงน้ำหลังแปลงนะคะที่โครงการเราทำไว้ให้คุณลูกค้าค่ะนะคะ เมื่อคุณลูกค้าซื้อที่ดินกับเราทุกแปลงนะคะคุณลูกค้าด้านหลังแปลงค่ะจะมีคูคลองรำรางส่งน้ำถึงหลังแปลงของคุณลูกค้าทุกแปลงคุณลูกค้าค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อแปลงไหนคุณลูกค้าก็สามารถมีน้ำใช้ในการหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ดูแลพืชผลทางการเกษตรของคุณลูกค้าได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งค่ะคุณลูกค้า ด้านหลังมีคูคลองที่ริงเชื่อมต่อกันถึง7ลำราง คุณลูกค้าไม่ว่าจะจับจองแปลงไหนคุณลูกค้าก็สามารถที่จะมีน้ำใช้เพื่อหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ทางการเกษตรเมื่อคุณลูกค้าซื้อแปลงที่ดินกับเราวังกระโจมค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าจองออนไลน์ได้อย่างสบายใจเลยค่ะนะคะในวันที่16นี้ทุกแปลงราคาเท่ากันทุกแปลงมีถนนหน้าแปลงกว้างๆทุกแปลงมีคูคลองรำรางส่งน้ำอยู่ด้านหลังแปลงทุกแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะค่ะคุณลูกค้าตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูอีกแปลงหนึ่งค่ะคุณลูกค้าแปลงนี้เป็นของลูกค้าวังกระโจมเฟส2ค่ะคุณลูกค้า ที่ตรงนี้คุณลูกค้าซื้อแล้วผ่อนอยู่เข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ 100% ค่ะ แปลงนี้จะเน้นเรื่องทำการเกษตรค่ะ แปลงนี้ลูกค้าก็ได้ลงต้นไม้ผลหมากรากไม้ไว้หลายอย่างค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นตัวอย่างว่าไม่ว่าคุณลูกค้าจะจองที่ดินกับเรานะคะจะเป็นจองทางออนไลน์คุณลูกค้าก็สบายใจได้นะคะเพราะว่าของเราไม่ว่าจะเป็นเฟส1เฟส2เฟส3คุณลูกค้าสามารถซื้อที่ดินเป็นของตัวเองแล้วก็ใช้เป็นประโยชน์บนแปลงที่ดินช่วงระหว่างผ่อนได้สบายใจค่ะนะคะทุกแปลงนะคุณลูกค้าค่ะจะมีรำรางคูคลองส่งน้ำอยู่ด้านหลังแปลงทุกแปลงค่ะเหมือนแปลงนี้ค่ะคุณลูกค้า แปลงนี้เจ้าของใช้ระบบปั๊มน้ำนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สูบน้ำจากตัวคลองด้านหลังแปลงขึ้นมาค่ะตรงนี้จะมีรำรางคูคลองด้านหลังแปลงนะคะแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาเอาไว้รดน้ำต้นไม้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแปลงนี้ใช้ โซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ นะคะที่ดินของเราคุณลูกค้าสบายใจได้นะคะเพราะว่าที่เราเปิดให้คุณลูกค้าจองในวันที่16นี้คือเป็นเฟสที่3แล้วนะคะคุณลูกค้ามีรุ่นพี่แล้วนะสบายใจได้คุณลูกค้าเป็นรุ่นที่3นะคะเป็นเฟส3ค่ะคุณลูกค้าขานะคุณลูกค้าขาวันที่16คุณลูกค้าสามารถจองออนไลน์ได้เลยค่ะนะคะทุกแปลงราคาอยู่ที่ 4,900 บาทต่อตารางวาคุณลูกค้าวางดาวเพียงแค่ 30,000 บาทคุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงงามๆแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้แบบนี้เลยค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ